สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับ GamingClub Review กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้นะแอดมินจะมารีวิวนะครับผมคีย์บอร์ดเกมมิ่งนะครับผมหรือว่าเกมมิ่งคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับผมซึ่งรุ่นที่จะนำมารีวิวนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นรุ่น K616 นะครับผมเป็นของค่ายScorpion นั่นเองนะครับผมหรือว่าค่าย MARVO นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือตัวนี้นะครับผมนี่รุ่น K616 นะครับผม เป็นคีย์บอร์ดเกมมิ่งแล้วก็มีไฟด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นไฟ Rainbow Backlight นั่นเองนะครับผม หรือว่าไฟ LED นั่นเองนะครับผมไฟ LED ที่ผสมผสานกันคล้ายกับสีรุ้งนะก็จะเป็น ที่เรียกกันว่า Rainbow Backlight นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับผมว่าด้านหลังเนี่ยเขาเขียนบอกอะไรบ้างนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็น คีย์บอร์ดที่สามารถกดปุ่มพร้อมกันได้ทั้งหมด 19 ปุ่มนะครับผมหรือที่เรียกว่า anti ghosting นั่นเองนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผม ส่วนโหมดไฟนะตัวนี้สามารถปรับโหมดไฟได้ 3 โหมดนะครับผมตัวนี้ เป็นคีย์บอร์ด 104 ปุ่มนะครับผมการันตีการกดหรือว่าการคลิกของตัว ปุ่มนะครับผมอยู่ที่ 10 ล้านครั้งนะครับผมนี่ที่เขียนไว้ด้านหลังนะครับ 10 ล้านครั้ง ใช้ได้ตั้งแต่ Windows 7 จนถึง Windows 10 เลยนะครับผมหรือว่า Mac OS ก็ใช้ได้นะครับผมนะครับผมส่วนตัวข้างกล่องนะครับผมก็จะเป็น ฟังก์ชันต่างๆนะครับผมที่เขียนบอกนะครับผมซึ่งตัวนี้สามารถปรับฟังก์ชัน WASD ได้นะครับสลับกับตัวลูกศรนั่นเองนะครับสามารถทำได้นะครับผม แล้วก็เป็น ไฟแบบ backlight นั่นเองนะครับผม backlight คีย์บอร์ด แล้วก็จะมีปุ่มมัลติมีเดียนะครับก็คือปุ่ม F1 ถึง F12 นั่นเองนะครับด้านบนแถวบนแรกนะแถวแรกเลยนะครับผมตัวนี้สามารถ เป็นwaterproof นะครับผมหรือว่ากันน้ำนะครับผมซึ่ง การกันน้ำนะครับผมไม่ได้กันน้ำแบบจุ่มแล้วจะใช้ได้นะครับก็คือ ถ้าน้ำหกจากแก้วน้ำหล่นหกใส่ประมาณนี้นะครับผมที่กันได้นะครับก็เป็นคีย์บอร์ดที่ไม่ต้องลง driver นะครับตัวนี้แค่เสียบแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองไป ปรับโหมดไฟกันดูนะครับผมซึ่งตัวโหมดไฟนะครับผม ตัวนี้ ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับพิเศษก็คือไฟทะลุคีย์ไทยแล้วก็คีย์อิงนะครับผมนี่ทะลุทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมนี่ จะเห็นนะครับว่าไฟทะลุ ส่วนเปลี่ยนโหมดไฟนะครับผมก็คือกดที่ฟังก์ชันนะครับ นี่กดฟังก์ชัน แล้วก็มากดนี่ครับ scroll lock นะครับผม ก็คือหลักๆจะได้ 3 โหมดนะครับผมก็คือเปลี่ยนเฉดสีของตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับผมนี่เป็น 3 โหมดนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด breathing นะครับผมหรือว่าหายใจนั่นเองนะครับผม หรือว่าไฟกระพริบนั่นเองนะครับผมก็สามารถทำได้นะ กดฟังก์ชันนะครับนี่ปุ่มนี้นะครับ ส่วนปุ่มนี้ก็เป็น breathing เหมือนกันนะครับผม เปลี่ยนโหมดไฟได้นะครับผมแล้วก็ไฟทะลุคีย์ไทยแล้วก็คีย์อิงนั่นเองนะครับรุ่นนี้ K616 นะครับถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาทางหน้าเพจ GamingClub เราได้เลยนะครับหรือจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วก็ ตัวคีย์บอร์ด K616 นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ